แต่ถ้าแค่ท่านมีเงินมาก แล้วเข้าไปควานหามันในเมืองก็ได้มาแล้ว
ท่านเจ้าบ้านเซินมี
ท่านแม่ยายนายหญิงน้อยท่านก็ได้ยินที่ท่านหมออีพูดอาการของท่านพ่อตาตอนนี้50-50เอาอย่างนี้ดีไหมนายหญิงน้อยตามนายหญิงของข้ากลับไปข้าจะช่วยดูแลพ่อตาทางนี้เอง คือ
ไม่ต้องหรอก เรื่องของท่านพ่อข้าข้ารับผิดชอบเอง ตระกูลส่วนใหญ่โตคับฟ้า เรื่องนี้ ข้าไม่อาจปล่อยวางได้
โทษโทษนายหญิงน้อยทำไมพูดแบบนี้ล่ะยังไงซะท่านก็เป็นนายหญิงน้อยของตระกูลเซินเราอยู่ดีจะมีใครกล้าตำหนิท่านอีกอย่างท่านก็ได้เข้าพิธีแล้วยังไม่ทันได้ครบวันก็หนีกลับบ้านแม่เป็นลางไม่ดีเอาซะเลยมิน่าล่ะพ่อตาถึงได้หมดสติไปเช่นนี้นะ
เจ้าพูดอะไรของเจ้าเนี่ยที่ท่านพ่อข้าหมดสติทั้งหมดเป็นเพราะตระกูลเซินของเจ้านี่แหละ
โอ้ยตายแล้วพูดแบบนี้ออกมาได้ยังไงนี่ลืมไปแล้วเหรอว่าบ้านตระกูลเซินของเราเนี่ยเป็นคนช่วยชีวิตท่านพ่อตาไว้แล้วเราจะทำร้ายเขาทำไมนายหญิงน้อยท่านอย่าทำตัวเป็นเด็กๆอีกเลยนะฮะ ท่านกลับบ้านเซินแต่โดยดีเถอะหากท่านพ่อมีเรื่องอันใดข้าจะรีบไปบอกให้ท่านทราบ
ท่านพูดจบหรือยังล่ะ นายหญิงเซินหากท่านไม่มีธุระแล้วก็ท่านกลับไปเถอะท่านแม่กับข้าไม่มีอารมณ์จะรับแขก
โอ้ย ตายแล้ว เฮ้ยถังโตโต พูดแบบนี้ได้ยังไงฮะ คิดว่าแม่สามีเจ้าเป็นแขกได้ยังไง พ่อเจ้าไม่เคยสั่งสอนเหรอเจ้ารู้จักมารยาทไหม มารยาทอะไรฮะ พวกตระกูลเซินเองก็ไม่มีนี่นะหลอกลวงฮะ ไม่พูดกับพวกเจ้าแล้วรีบไปเลยไปเลยไปเลยเอ๊ะนี่ออกไปออกไป
เอาละเอาละ
ใช่แล้ว
ข้ายอมรับว่าปิดบังเรื่องที่ว่าปอนานป่วยแต่เขาเคยเป็นเด็กฉลาดจริงๆมันไม่ใช่เรื่องโกหกทั้งหมด
ก็เหมือนที่เจ้าจะพูดว่าเจ้าเคยเป็นเด็ก16อ้องั้นเหรอแล้วดูตอนนี้สิไม่ใช่เจ้าพูดกำกวมงั้นเหรอ
คงเป็นอย่างนั้นถ้าแม่ยายคิดว่าเราควรจะทำยังไง
ยกเลิกไม่มีการแก้ตัวหรอก
ยกเลิก ก็ได้ แต่ว่าเรื่องการแต่งงานเป็นท่านถังที่เอ่ยปากตกลง หากท่านต้องการยกเลิกก็รอให้ท่านถังฟื้นขึ้นมาแล้วค่อยตัดสินใจเถอะ
ไม่ต้องหรอก สามีของข้า รักโตโตที่สุดรักกว่าข้าซะอีกถ้าเขารู้ว่าพวกเจ้าหลอกลวงแล้วก็ต้องแตกหักกับพวกเจ้าแน่
ใช่แล้ว
อาซอถังรู้ไหมสำคัญที่สุดของผู้หญิงคืออะไรนั่นก็คือชื่อเสียงนะ ลูกสาวที่แต่งออกไปแล้วถูกส่งกลับคืน มันจะแผดเผาชีวิตนางอาซอถังไม่กลัวเหรอว่าถ้าอาโตโตออกจากบ้านจะถูกติฉินนินทาหัวเราะเยาะเย้ย
ถ้าข้าพอใจคำนินทาอะไรข้าก็ไม่สนข้าไม่สนอะไรทั้งนั้นล่ะ
แล้วตอนนี้ก็ไม่ใช่โตโตที่แต่งเข้าบ้านเจ้าแต่นางเป็นโตโตของข้าเจ้า
ช้าก่อน ในเมื่อท่านบอกอย่างนั้นก็ช่างเถอะ ยกเลิกก็ได้
ได้ตอนนี้ก็กระชากหน้ากากออกหมดแล้วงั้นข้าก็ไม่เกรงใจแล้วนะเจ้าแต่งงานกับบ้านเซินแล้วออกมางั้นสินสอดที่ให้ก็ต้องคืน อ๋อแล้วยังมีนะอยู่นี่ สัญญาเงินกู้200ตำลึงใบนี้กรุณาคืนด้วยอย่าให้ข้าต้องพูดซ้ำๆแก่แล้วเหนื่อย
ไม่ต้องห่วงหรอกข้าจะคืนให้ไม่ให้ขาดแม้แต่แดงเดียวรอท่านพ่อข้าหายป่วยเมื่อไหร่ข้าจะเปิดร้านเต้าหู้อีกครั้งหนึ่งถึงแม้ว่าข้าจะต้องขอทานบนถนนข้าก็จะไม่เป็นหนี้ตระกูลเซินแม้แต่แดงเดียว
ลูกสาวของท่านถังแข็งกร้าวและเด็ดเดี่ยวน่าสนใจจริงๆน่าเสียดายที่เจ้าไม่สามารถเป็นลูกสะใภ้ของข้าได้
<laughs> มาเสียดายตอนนี้ไม่ช้าไปเหรอ รอไปก่อนเถอะร้านเต้าหู้ของข้าได้เปิดขายอีกเมื่อไหร่ข้าอาจไปช่วยบ้านเซินโดยการแจกเต้าหู้ฟรี ข้าจะบอกกับทุกคนว่าจองหวนว่านเป่าใจของพวกท่านกับท่านเจ้าเมืองเป็นคนดีมีเมตตายิ่ง
ใหญ่เด็กบ้าเจ้ากล้าเหรอ
กล้าอยู่แล้วข้าถังโตโตไม่เกรงกลัวฟ้าไม่เกรงกลัวดินมีหรือจะไม่กล้า
เฮ้ยข้าอยากจะฉีกปากเจ้าทิ้งเอ๊ะ
แม่นมกลัวห้ามหยาบคายนะ
เฮ้ย
ไปกันเถอะ
โอ้ยตายข้าเกือบจะลืมเรื่องสำคัญไปแล้ว คุณนายถัง ท่านรีบถอดแหวนมรกตคืนให้นายหญิงของข้าด้วยนะนี่คือมรกตตกทอดของตระกูลเซินของเรานะ
แหวนมรกตอะไร ฮะท่านแม่ ท่านแม่ ท่านเอาแหวนมาจริงๆเหรอ ถอดออกเลยนะถอดเดี๋ยวนี้เลย นี่ แหวนล่ะฮะ แหวนล่ะ แหวนอยู่ไหนแล้ว
ตอนที่แม่กำลังจะล้างมือแม่ได้ถอดมันออกอุ๊ยตายแล้วเจ้าถอดมันออกได้ยังไงแหวนมีค่าควรเมืองเชียวนะให้เจ้าเปิดร้านขายเต้าหู้10 ร้านยังไม่พอซื้อเลย ข้าจะไป หามาเดี๋ยวนี้แหละ
ท่านแม่ ท่านแม่แหวนอยู่ไหน ท่านแม่เอาแหวนออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะหยุดนะท่านแม่ แหวนล่ะ
ข้ากำลังหาอยู่ วางไว้ตรงนี้นี่เอ๊ะวางดูเหมือนจะเป็นตรงนี้ หรือว่าตรงนี้
นี่
ฮะเอ๊ะอยู่ไหน
ท่านคงไม่ได้ทำมันหายนะ
ข้าผ่านไปแถวบ่อน อดใจไม่ไหวก็เลยเข้าไปแล้วแหวนก็หายไป
ท่านแม่ท่านทำแบบนี้ได้อย่างไร ท่านรู้หรือไม่ว่าท่านกำลังจะฆ่าข้า ถ้าไม่มีแหวนมรกตนั่น ข้าจะมีอะไรไปต่อรองกับพวกเขากันล่ะ ท่านแม่ ท่านต้องการให้ข้าอยู่กับเจ้าทึมนั่น มีสู้ข้าตายเสียดีกว่า
โอ้
ข้าคับแค้นใจ
โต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 อย่าทำแบบนี้ฟังข้าก่อนข้าสาบานข้าสาบานนะข้าสาบานข้าสาบานว่าจะไม่เล่นอีกข้าจะไม่เล่นอีกแล้วเด็ดขาดข้าจะไม่เล่นแล้วข้าสาบานเลย
ท่านโกหก ท่านก็สาบานแบบนี้ทุกครั้งแล้วยังไง